มีจะนอนบนแคร
มัน่ไม่ได้จริงๆหรอก
มันได้อยู่พ่อจ๋าพ่อจ๋าตัวใหญ่กว่าหนูอีกโอ้
โอ้ย
ดูใครแม่แบงค์ให้ลูกฉันนั่งหน่อย
อย่างนี้
ให้ลูกฉันนั่ง
โอ้ยอะไรเอ่ยไม่เอ่ย
ดู
พี่จูจะดันตังมันจะหักโอ้ย ให้ปล่อยมันเลยโอ้
ดู ดูเขาทำเหมือนตัวเขาเล็กนิดเดียวโอ้ย
โอ้ โอ้ยมันลันแล้วมี
จู
โอ้ย มันอยากนอนแล้วเมาดิเห็นเขานอนมาได้ดิเพิ่นนี่
เห็นพ่อนอนไม่ได้จะนอนกับพ่อดู
ไม่เอาไม่เอาพ่อนอนคนเดียวพอแล้ว โอ้
ดูยังใครแม่ยัง
โอ้
อุ้ยไว้ใจดูอ้ายจูลงได้แล้ว
บอกไอ้อย่างนี้นอนดิ
ดู
นอนดิไปนอนดิไป นอนดิเอาขาขึ้นนะเอาขาขึ้นนะเออนอนนะ
อ่ะ
เอานอนลงไปนอนลงเออนอนลงไป เออ เขาอยากนอนแค่
พ่อจ๋าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เขาอยากนอนต่าง
ดูใครแม่
โอ้ ยหนูจะเป็นน้องน้อยของพ่อตลอดไปใช่ไหม อันน่ะหลับตาหลับตาหลับตาเลยหนูจะไม่พลิกเดี๋ยวมันจะตก หลับตาเลยหลับไป
ดู ดูใครแม่
เฮีย โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ ไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุก
ลงแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ไหม
เดี๋ยว
โอ้ เขาบอกว่านอนพื้นมันสกปรกนะพ่อจ๋าเขาบอกต้องนอนต่างดีกว่า ใช่ไหม ถามนี่เร็ว ถามน้องพ่อเลยลูก
สวัสดีค่ะ
จูนอนกับพ่อเหรอ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ
พี่จูจะนอนกับพ่อไหมคะ
เปลก็นั่งแล้ว
โอ้ยอุ้ย
ที่นอนก็มีแล้วทีนี้ก็อยากนั่งแคร่อีก
อย่าดันพ่อ มึงจะนั่งตังไม่ได้นะลูกเด้อ
ดู ดู
ไม่ไหวแล้ว
ดู
เดี๋ยวพ่อจะซื้อมาให้ใหม่จริงๆสัญญาเลยเดี๋ยววันนี้ก่อนวันธรรมดาก่อน
ดูใครแม่แม่ดู
โอ้คนนั่งพับเพียบโอ้ยเลย
ดูใครแม่มีการนั่งพับเพียบด้วยนะ ดู
นั่งกับพี่เขาอยากนั่งกับนอนกับพ่อเหรอ โอ้ยไม่เจอกั้น
โอ ยดูใครแม่แม่ดู
โอ้ยเลย
ดู ดู ดูลูกสาวใครทำ
เลยไม่
ดูลูกสาวใคร
ฮักมันนี่ละ
ดูลูกสาวแม่แม่ FC ทำซิดู
ฮักมันนี่ละนี่ยาถอก
มันจะหักวันนี้แหละ
ฮักมันนี่ละเดี๋ยวพอสั่งใหม่ไหมอีหลีสัญญา
ดู
สัญญาพ่อจะซื้อมาแบบพิเศษสุดพิเศษโอ้
ดูใครแม่แม่ดู
โอ้ โอ้ยโอ้
โอ
โอ้ยยาถอก้
ยจู
ยาถอกยาถอกหมียาถอกโอ้แม่ว่า
จูนี่มันรู้เกินช้างแล้วนะ
อุ้ยพี่หนาวมานอนกับพี่จูเร็ว
ดู ป้าจ๋าให้หนูนั่งด้วยสิ
นั่งโลดเนาะเลย
ให้หนูนั่งด้วยหน่อย
ตามพี่หนาวนี่ถือใหม่มาเร็ว เอาไป
ดู หาท่านั่งก่อนใครแม่
เร็ว นอนเลย
หาท่านั่งก่อนโอ้
โอ้
ดู ดูมันติดพุงโอ้ยดูใครแม่ดู ทุกอย่างนี้คือแบบเกินช้างแล้วนะคะแม่ทุกวัน้นี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นช้าง
โอ โอ้
ดู ให้หนูนั่งด้วยนะ
โอ้
หนูตัวเล็กนิดเดียวดูดู หนูนอนด้วยพ่อ
โอ้ โอ้ นี่
ดู
มันยาดิ นี่เอ้ย
หมีจะนอนบนแคร่เหรอลูกโอ
โอ้ยพอได้อีหลี้มีเอ้ย
ย ดูค่ะแม่ดู
โอ้ย
หมีจะนอนบนแคร
มันบอก มัน่ไม่ได้จริงๆหรอก
มันได้อยู่พ่อจ๋าพ่อจ๋าตัวใหญ่กว่าหนูอีกโอ้
โอ้ โอ้ย
พี่จ
พี่จู
ู ดู
ทำอะไรเงี้ยโอ้
หนูไม่ได้นั่งพ่อก็ต้องไม่ได้นั่ง
ย พ่อจะพักผ่อนโอ้
โอ ย
ยพ่อเจ็บ
พ่อจะพักผ่อนไงดู
ออกไปก่อนโอ้ยมีคุย ออกไปก่อนเร็ว
เทพ่อเลยนะคะแม่
โอ้ย
ดู
โอ้
ถึงขั้นดูถึงขั้นต้นหนาววิ่งหนีเลย
ห้าม ไม่ต้องเทเลย พ่อจะพักผ่อนวันนี้ไปเลย
ต้นหนาววิ่งหนีเลยค่ะแม่นุ่น
พ่อจะพักผ่อนห้ามกวนพ่อกวนทำไมเนี่ย
นุ่น นุ่นทางนู้นกลับบ้านเลยค่ะดู
รู้ว่า
<laughs> ทางนู้นตกใจ
ใจอะไร
ต้นหนาวตกใจ
ฮะ
พี่จูเทพ่อจ๋า
พี่จู
หนาวกลัวพี่จูแล้ว
ห้ามเทเลย
ดู
พ่อจะนอนพักผ่อน
ดูดูใครแม่ดู
นั่งใกล้ๆพ่อแล้ว
นั่งหน่อย
นอนใกล้ๆพ่อแล้วนอนนี่เร็ว
ดูหันก้นมาแล้วนะใครแม่อยากนั่ง
เอ้ยอย่ากวนพ่อพ่อนอนแป๊บนึงพ่อนอนแป๊บนึงกัน พ่อจะนอนแป๊บนึงเด้อ
ดู ดูใครแม่ดูโอ้ ดู หนูนั่งได้อยู่พ่อจ๋ามั่นใจสิ
อะไร
นั่งได้ 100%
โอ้
หนูนั่งได้ 100%
หนูไม่100หรอก หนูนั่งได้ 50% นะ
ดูใครแม่ดู
โอ้ โอ้
แค่อยากนั่งแคร่มันผิดตรงไหนพ่อจ๋า
โอ้
หนูตัวเล็กนิดเดียว
โอ้ เย้เลยนะ โอ้
<laughs> จู
ยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงล่ะ
ดู
เดี๋ยวยังไง โอ้ยมีเลยดู
ดู
โอ
หนูโอเค้พ่อจ๋าหนูโอเคอยู่พ่อจ๋าโอเคไหม
พ่อไม่โอเคกับหนู
จู
นี่มาแก่เลยนะเดี๋ยวไม่ได้
ดูจู จู
รับประกันมาถึงแค่นี้
แคลต้องเข้าแล้ว จูไม่ได้ลูก
โอ้ ยมึง
ดู
หนูก็ดูตัวหนูกับต่างนางน้อยนี่
พ่อจ๋าจำไม่ได้เหรอตอนนั้นหนูก็นั่งได้ พ่อจ๋าเคยซื้อให้หนูอันหนึ่ง
ว่า โอ้
ดู
แล้วมึงมันนั่งคือเด้นี่
ดูค่ะแม่แม่
โอ้ยหาของพ่อออกมาเร็วนี่
ดู คลิปนี้จะต้องเป็นคลิปแบบสุดปังแห่งปีเลยดูค่ะแม่แม่ดู ช้างน้อยแสนรู้อยากนอนแคร่ดู ดูค่ะแม่แบงค์ให้ลูกฉันนั่งหน่อย ให้ลูกฉันนั่ง
โอ้ยอะไรนี่
ดู
พี่จูจะดันตังมันจะหักโอ้ย
พ่อจ๋าห้ามพักผ่อนดู
พักผ่อนวันหนึ่งเลยโอ้
ดู ดูเขาทำเหมือนตัวเขาเล็กนิดเดียว
โอ้
โอ้ย
โอ้มันรันแนวนี้
จู
โอ้ย มันอยากนอนแล้วเมาดิเห็นนอนบ่ได้ดิคนนี้
เห็นพ่อนอนไม่ได้จะนอนกับพ่อดู
ไม่เอาไม่เอาพ่อนอนคนเดียวพอแล้ว โอ้
ดูยังใครแม่ยัง
โอ้
อุ้ยไว้ใจดูอ้ายจูลงได้แล้ว
ไอ้อย่างนี้
เศษมาแล้วขนาดนี้ดู จูพอแล้วลูกพอแล้ว
อู้
โอ้ยดูใครแม่
มาดิเอาขาขึ้นมาขาขึ้นมาเอาขาขึ้นมาเออนอนนะ เอานอนลงไปนอนลงเออนอนลงไป เออโอ้ เขาอยากนอนแก่เลย
พ่อจ๋าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เขาอยากนอนต่างโอ้
ดูใครแม่
โอ้ ย เออ มานอนรับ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 ตาเร็วเขาบอกว่านอนพื้นมันสกปรกนะพ่อจ๋าเขาบอกต้องนอนต่างดีกว่า
ดู
ใช่ไหม หนูอยากเป็นน้องน้อยของพ่อตลอดไปใช่ไหม อันน่ะหลับตาหลับตาหลับตาเร็วหนูอย่าไปพลิกเดี๋ยวมันจะตก หลับตาเลยหลับไป
ดู ดูใครแม่ ดู
โอ้ยจะไปพูดนี้โอ้ย
เอา
มันบ่สบเพิ่นนะมันเอาขาแบบว่าอย่างนี้ มันจะตก
ดู
เฮีย โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ไปลุกขึ้นลุกขึ้น
ลงแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพ่อซื้อมาให้ใหม่โอ้
ยัง
ยาดอกกูยาดอกลุกขึ้นไป
โอ้
ลุกขึ้นนะ
ยหลับแล้วนะคะแม่จะหลับแล้วนะพอแล้วแหละ
มาแล้วไปแล้วไป โอ้ยตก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  ตก
ตกแน่แหละ
โอ้ย
จูมันจะตกมันจะตก ไปลงพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลุกขึ้นได้ลุกขึ้นลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้
พอแล้วลูกเร็ว
พอแล้วลุกลงพอแล้วพอแล้วลุกลุก โอ้มันติดโอ้
ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ถ้าคลิปนี้น่ารักก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะ
โอ้ย
แม่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ อย่าลืมแสดงคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันเยอะๆนะคะ อย่าลืม
ความคิดเห็นก็คือว่า
กดไลค์กดแชร์ให้น้องจูด้วยนะคะ
ทำใหญ่กว่านี้หน่อย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อ
โอ้หนีไปมันหาของพอได้หนีเลยนี่ลูกสา
บ๊ายบาย
โอ้